เจริญพรท่านอัครอภิมหาเศรษฐี ผู้ฤดีผ่องผุดดังแก้วใส คุณยุวดีวิวัฒนปัตภีผู้มีชัย ประธานใหญ่บุญผ้าป่ามหาทาน ท่านนั้นได้ถวายบุญบูรณะ ดูแลพระศาสนสถาน ต่อไปทีมทุนที่ของท่านจะยืนนาน เด่นตระการในท่ามกลางชนมากมาย เพราะการซ่อมคือการแก้สิ่งที่เสีย มันต้องเคลียร์ให้ดีกลับก่อนจะสาย แต่ถ้าซ่อมไม่ได้เพราะมันวาย ก็ต้องคลายเอาออกตัดทิ้งไป แล้วก็แซมสิ่งใหม่เข้าแทนที่ อย่าให้มีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน สถานที่จะสมบูรณ์ในทันใด แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวนาน ยิ่งใช้งานบุญผู้ซ่อมก็ยิ่งเกิด สิ่งประเสริฐจะคอยหนุนประสาน ด้วยบุญนี้ให้ทีมทุนที่ของท่านอยู่ยาวนาน ได้พบพานแต่สิ่งดีไม่มีวาย ธุรกิจที่ทำอยู่ให้มั่นคง ให้ทรัพย์จงมีแล้วมีอีกไม่ขาดสาย ให้โตแล้วโตอีกอย่างมากมาย ให้ขยายกิจการอีกอย่างกว้างไกล ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ให้ทรัพย์ตามไม่ว่าท่านจะอยู่ไหน ให้การค้าท่านเต็มท่วมประเทศไทย ล้นออกไปนานาชาติอย่างอัศจรรย์ ขอให้ท่านตามตรึกนึกบุญนี้ ตลอดที่ทำการงานอย่างสร้างสรรค์ บุญศักดิ์สิทธิ์จะมาถึงอย่างเร็วพลัน ทุกๆวันท่านจะมีแต่ความรวย
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน